ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ Android นะครับ ลูกค้ามีจอ Android มาอยู่แล้วก็จอเสียนะครับทำการเปลี่ยนจอเป็นของทางร้านนะครับ ให้ดูนะครับสอบนิดนึงนะครับ โอเค เข้าเกียร์ถอยนะครับตัดเข้าสู่กล้องถอยเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวเครื่องเล่นก็ เข้า GPS ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับอยากจะตั้งค่าเล่น Android แบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคนได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ไฟระยองครับวันนี้ลูกค้ารถ Honda City นะครับมาดำเนินการติดตั้งจอ Android นะครับเนื่องจากจอ Android ของลูกค้าจอเดิมนะครับเสียนะครับ เปิดใช้งานไม่ติดนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับใช้งานไม่ติดเปิดไม่ติดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเด่นโมดิฟายดำเนินการเปลี่ยนจอใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดำเนินการได้เลยครับ